สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังนิทาน ที่สุดแสนจะโรแมนติก ระหว่างหนุ่มชาวนา กับสาวแดนซากุระ หากจะพูดถึงความรักของชาวนา กับสาวแดนซากุระแล้ว ในมุมมองที่ลึกซึ้งและกินใจ มันคือการเดินทางของหัวใจสองดวง ที่แตกต่างกันสุดขั้ว แต่มาบรรจบกันด้วยความธรรมดา ที่แสนพิเศษครับ นี่คือเรื่องราวความรักที่ผสมผสาน ความอบอุ่น ของแสงแดดในทุ่งนา และความเย็นโยนของสายลมใต้ต้นซากุระครับ สาวญี่ปุ่นกับดอกซากุระสีชมพู จุดเริ่มต้น เมื่อสองโลกมาเจอกัน ลองจินตนาการถึงชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ชีวิตผูกพันกับผืนดิน มือที่หยาบกร้าน จากการทำงานหนัก และใบหน้าที่เปื้อนยิ้มเสมอ แม้เหงื่อจะไหลท่วมกาย เขาคือตัวแทนของความอดทนและความมั่นคง ในขณะที่หญิงสาวจากแดนซากุระ คือตัวแทนของความละเมียดละไม เธอเติบโตมาในวัฒนธรรม ที่ให้เกียรติธรรมชาติอย่างสูงสุด ความรักของทั้งสองไม่ได้เริ่มจากคำพูดหวานหู แต่เริ่มจากการแบ่งปันความเรียบง่าย เขาสอนเธอให้รู้จักความรอคอย คือการรอข้าวออกรวงตามฤดูกาล เธอสอนเขาให้รู้จักความละเอียดอ่อน คือการจัดวางชีวิตให้สวยงาม เหมือนการชงชา อุปสรรคที่เป็นดั่งปุ๋ยบำรุงใจ ความรักข้ามวัฒนธรรม มักเจอพายุเสมอ ทั้งเรื่องภาษาที่สื่อสารกันไม่จบ หรือระยะทางที่ห่างไกล คนละซีกโลก ระยะทางในวันที่เขาต้องอยู่เฝ้านา และเธอต้องกลับไปทำหน้าที่ที่ญี่ปุ่น ความคิดถึงถูกส่งผ่านเมล็ดข้าว และกลีบดอกไม้ ที่เขาเคยส่งให้ ความแตกต่าง เขาอาจจะคุ้นเคยกับการกินข้าวด้วยมือบนเถียงนา ส่วนเธออาจจะชินกับตะเกียบ และโต๊ะอาหารที่สะอาดสะอ้าน แต่ทั้งคู่กลับพบว่า รสชาติของความสุขนั้นเหมือนกัน เมื่อได้นั่งกินข้าวด้วยกัน การหลอมรวม เมื่อซากุระผลิบานในทุ่งทอง บทสรุป ความรักนี้ ไม่ใช่แค่การที่ใครคนหนึ่ง ต้องทิ้งตัวตนเพื่อไปหาอีกคน แต่คือการสร้างโลกใหม่ร่วมกัน บ้านของพวกเขาอาจจะมีรั้วเป็นต้นไม้ไทย แต่ในสวนมีโคมไฟหินแบบญี่ปุ่น เขาอาจจะยังขับรถไถเดินตามไปนา แต่มีเธอคอยเตรียมเบนโตะ คือข้าวกล่อง ที่ทำจากข้าวหอมมะลิคุณภาพดีให้ไปกิน บทสรุปของความรักครั้งนี้ ความรักของชาวนากับสาวแดนซากุระ สอนให้รู้ว่า ความรักไม่ได้ต้องการภาษาที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ไม่ว่าเราจะเติบโตมาในแบบไหน ถ้าเราหมั่นรดน้ำด้วยความใส่ใจ มันก็สามารถออกดอกออกผลร่วมกันได้เสมอ เป็นอย่างไรบ้างครับ ระหว่างหนุ่มชาวนากับสาวญี่ปุ่นแดนซากุระ ทุกท่านฟังแล้วรู้สึกเป็นอย่างไร สุดท้ายนี้ก็ขอให้ความรักของทุกท่าน เบ่งบานสวยงาม เหมือนดอกไม้ หรือดอกซากุระ ที่สาวญี่ปุ่นเธอได้ถือมา มอบให้หนุ่มชาวนาคนนี้ สวัสดีครับ